น้ำล้นกันนะคะ ฝายน้ำ ฝายน้ำ น้ำตก น้ำตก น้ำไหลแรงมากเลยจ้า อากาศมืดๆ มืดนิดนึงนะคะ บรรยากาศน้ำไหล มีปลากระโดดหรือเปล่า ไม่มีเลย ซีน ป่า น้ำตก น้ำไหล ธรรมชาติค่ะ นี่จ้ะ ก็จะมานั่งเล่นกันที่จุดพักนะคะ มีห้องน้ำ เวลาขับรถทางไกลเขาจะมาจอดกันตรงนี้จ้ะ อันนี้ต้นสนสูงมากเลยจ้ะ มาดูธรรมชาติกัน แต่ทางขึ้นไปตรงนั้นเป็นทางเก่าจ้ะ เมื่อก่อนก็จะวิ่งบนนั้น ตอนนี้เขาวิ่งทางข้างล่างแล้ว อันนั้นตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ค่ะ ทางเส้นนั้น ทางเก่ามาก ก็มีคนไปเดินอยู่นะคะ ไปเดินเล่นกัน จูงหมาไปเดินบนสะพาน แล้วก็ลงกลับมา น่าจะหลายร้อยปีแล้วค่ะ เก่ามาก มืดนิดหนึ่งนะคะ Ja, mycket mycket. Är du tjing tjong eller?
Ja, jag tjing tjong efter väg. En vanlig parkering. Jag mycket så.
Man kan tjing tjong här också.
Nej, jag gick.
Här, man kan gå dit, tjing tjong.
Vägen säger jag. Ingen parkering.